The 122nd hour.
อาหารบนเครื่องบิน
Meal on a plane.
สวัสดีค่ะกิ
สวัสดีค่ะอีฟ
กิคะ ตอนที่กิเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ย กิคงเคยทานอาหารบนเครื่องบินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ว่าแต่ที่อีฟถามเนี่ยคงต้องเกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องนี้แน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปฟังบทสนทนาตัวอย่างกันก่อนนะคะ
Conversation 1.
Beef or chicken, sir?
Chicken, please. Can I have a beer?
What brand would you like, sir?
Heineken, please.
Certainly.
Conversation 2. Can I have more tea, please?
Certainly.
Can I have Thai food for dinner?
I'm sorry. I'm afraid this flight has no Thai food.
That's okay. Thank you.
จากบทสนทนาก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่องบินค่ะ ซึ่งสำนวนที่ใช้เมื่อต้องการเครื่องดื่มก็เช่น I would like a glass of orange juice, please แปลว่าดิฉันอยากได้น้ำส้มสักแก้วค่ะ หรือ Can I have more coffee แปลว่าขอกาแฟเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ ส่วนประโยคที่ใช้ถามพนักงานบนเครื่องบินเกี่ยวกับอาหารนะคะ ก็เช่น Can I have Thai food for dinner แปลว่ามื้อเย็นดิฉันขอเป็นอาหารไทยได้ไหมคะ
ส่วนสำนวนที่พนักงานบนเครื่องใช้ถามผู้โดยสารเวลาเสิร์ฟอาหารมีดังนี้ค่ะ สำนวนแรกนะคะ beef or chicken แปลว่ารับเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อไก่ดีคะ ซึ่งเราจะได้ยินประโยคนี้เมื่ออาหารที่จะเสิร์ฟเป็นอาหารประเภทปิ้งหรือย่าง เช่นสเต็กเป็นต้นค่ะ สำนวนที่2คือ coffee or tea แปลว่ารับชาหรือกาแฟดีคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย อย่าลืมฝึกฝนประโยคที่กี่และอีฟนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับตอนนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ